สิ่งที่สุดของชีวิต สิ่งร่ำรวยที่สุดของชีวิตคือ สุขภาพแข็งแรง บาปกรรมใหญ่หลวงที่สุดของชีวิตคือไม่กตัญญู ความโง่เขลาที่สุดของชีวิตคือติดยาเสพติด ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือการทะนงตัว ของกำนัลที่มีค่าที่สุดของชีวิตคือการให้อภัย ความชั่วช้าต้อยต่ำที่สุดของชีวิตคือการข่มเหงผู้อื่น การผิดพลาดร้ายแรงที่สุดของชีวิตคือการเล่นการพนัน การล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือการสิ้นหวัง ความสุขมากที่สุดในชีวิตคือการช่วยเหลือผู้อื่น การยอมรับและนับถือมากที่สุดในชีวิตคือความก้าวหน้า คนเราสร้างแต่ความดี ถึงแม้ว่าลาภผลจะยังไม่ได้รับ แต่สิ่งภัยวิบัตินั้นจะหลีกหายไป คนเราทำแต่ความชั่ว ถึงแม้ความชั่วไม่ได้สนองตอบ แต่ผลบุญนั้นได้หลีกห่างไปไกล